แต่บางคนตั้งใจฟังอย่างยิ่งแม้กระทั่งเขาอยู่ในห้องอย่างเงี้ยอีนู่นอยู่ข้างนอกก็พยายามจะเอาหูเข้าไปฟังให้ได้นะว่าข้างในมันกำลังพูดอะไรกันมันพยายามจะรับรู้ให้อย่างที่เราอันนี้เป็นลักษณะของป้าข้างบ้านนี่เขาเรียกว่าสารแหน สารแหนอยากรู้เรื่องคนอื่นตลอดเวลาเพื่ออะไรจะได้เอาไปแนะนำบอกกล่าวคนอื่นเขาได้ว่าอีคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ ว่าผิดนะ บางคนบอกไม่ผิดนะอาจารย์เราพูดความจริงใช่ความจริงแต่ไม่ใช่เรื่องของมึงไงประเด็นมันเป็นความจริงของชาวบ้านเขาแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเพราะฉะนั้นความจริงบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องพูดพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าความเลวความชั่วของคนอื่นน่ะที่เขาปิดบังซ่อนเร้นไว้เราอย่าเอาเรื่องเขาไปพูดแต่ความเลวความชั่วของเราที่เราปิดบังซ่อนเร้นไว้อ่ะพูดเยอะๆส่วนคุณงามความดีของคนอื่นน่ะไม่ต้องมีใครถามพูดออกไปเลยแต่คุณงามความดีของตัวเองอ่ะ ให้ไม่ต้องพูดแม้มีคนพยายามถามก็ตามเพราะอะไรเราทำดีอยู่แล้วอ่ะความดีนั้นจะเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้วว่าความดีนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ความดีนั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่แล้วดังนั้นเราไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องไปนั่งพูดโพธนาความดีให้กับใครฟัง แต่ความเลวความชั่วเรามีคนรู้ไหมไม่มีไม่มีใครรู้ไงเพราะเราปิดบังซ่อนเร้นไว้เอาความเลวความชั่วนี่แหละออกมาประจานให้คนอื่นเห็นเพื่ออะไรเราจะได้เกิดความละอายชั่วกลัวบาปจะได้ไม่กล้าทำ เพราะฉะนั้นเราพยายามประจานเพื่อจะให้เราพยายามประจานตัวเองเพื่ออะไรขูดเกลาตัวเองเรื่องชั่วๆของตัวเองน่ะพูดบ่อยๆก็ได้แต่เรื่องชั่วๆคนอื่นน่ะไม่ต้องไปพูดเงียบๆไว้แต่ทุกวันนี้เราทำตรงกันข้ามนะเรื่องชั่วๆชาวบ้านเนี่ยรับรู้อะไรมาเนี่ยโอ้โหล่มซุบซิบแล้ว แป๊บเดียวรู้เรื่องกันหมด ไม่สามารถคุยกันต่อหน้าแบบนี้ได้เพราะเดี๋ยวเขาจับได้ว่านินทามึงก็ไปตั้งกลุ่มไลน์กันคุยกัน บางทีไลน์กลุ่มบริษัทนี้มันกำลังนั่งพิมพ์ด่าใครอยู่ก็ไม่รู้ปรากฏไลน์กลุ่มเด้งขึ้นมามึงก็ไปกดไลน์กลุ่มเด้งแล้วก็พิมพ์ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ไปด่าเขาในไลน์กลุ่มสมัยอาจารย์ทำงานบริษัทเนี่ยมีนะ คนในไลน์กลุ่มเนี่ยเป็นหลายร้อยคน แล้วมันด่าใครอยู่ก็ไม่รู้ปรากฏมันพิมพ์ผิดกลุ่มมันพิมพ์ด่าเขาในกลุ่มไลน์กลุ่ม เจ้านายเรียกด่าเลยโดนใบเตือน ไปทะเลาะกันตอนไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่มันไปตั้งกลุ่มไลน์ด่ากันแล้วมันคุยกันเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันก็แบบโลภรีบ delete แต่ไม่ทันแล้วเขาแคปไปหมดแล้วคือคนในกลุ่มที่นั่งอ่านสารแหนฉ่ำนั่ง อ่านกันสนุกปากสนุกตากันไปเรียบร้อยแล้ว อีกคนที่นั่งด่ายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจนมีคนข้างๆสะกิดนะว่ามึงผิดกลุ่มแล้วอย่างเงี้ย เรามีความพลั้งเผลอแบบเนี้ยในตลอดชีวิตเราเพราะอะไรเราชอบพูดเรื่องเลวเรื่องชั่วของคนอื่นคำถามถ้าเรานินทาเหมือนกันแต่การนินทานั้นเป็นการพูดแบบมุมที่ดีไอคนนี้มันทำงานเก่งมากมันขยันสุดๆเลยมึงว่าไหมแบบเดียวกับกูไหมเนี่ยถ้าเราคุยกับมันนินทาปรากฏส่งเข้าไลน์กลุ่มผิดเหมือนกันเลยแต่ผลที่ได้แตกต่างกันไหมแตกต่างกันแล้วเพราะอะไรเรากำลังชมเชยเยินยอสรรเสริญเขาพอเวลาเราชมเชยเยินยอสรรเสริญมันย่อมเกิดในมุมที่ดีว่าหุ้ยทำไมคนนี้แอบชมเชยเราด้วยเนี่ยมันเป็นมุมดีดังนั้นการนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีกันอ่ะอย่าไปพูดกันพูดแต่มุมที่ดีของคนอื่น